สวัสดีครับพบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับลุงเสกก็จะมาเพิ่มตัวอัดหน้าจอให้กับ Samsung Galaxy A 23 5G นะครับนี่ตัวนี้จะไม่กินพื้นที่เครื่องเบานะครับทำให้เบานะครับ ไม่มีลูกเล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผมชอบเนาะถามว่าลุงเสกทำไมไม่ลงใน Play Store เห็นทำทุกคลิป เพราะว่าตัวอัดหน้าจอใน Play Store มีเยอะแยะนะครับ แต่ก็กินพื้นที่ค่อนข้างเยอะเนาะก็บางทีมือถือเราสเปคไม่แรงนะครับ ถามว่าความปลอดภัยมีไหม อันนี้ก็ไม่ค่อยจะมีเนาะแต่ถามว่าใครจะลงก็ลงใครไม่ลงก็ไม่ต้องลงนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ส่วนตัวผมก็ใช้มาตั้งนานแล้วเนาะส่วนตัวนี้ A 22 5G นะครับถ้าใครเคยดูคลิปผมนะครับ ผมลงมาปี 2 ปีก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ส่วนตัวนี้ A 21S นะครับลงไม่ได้นะครับผมใช้อยู่ A 30ผมก็เคยลงนะครับ ก็ใช้ปกตินะเครื่องก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับ บางทีต่อให้มือถือเราสเปค หรือว่าเครื่องเทพๆมานะ ถ้าเราไม่ไปหลงเชื่อไอ้พวกมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรนะครับ ทุกอย่างในมือถือคุณก็จะอยู่ปกตินะอ่ะก็มาเข้าเรื่องเลยนะครับผมก็มาที่ Google Chrome นะครับ ตามสไตล์ผมเลยนะครับผมก็จะวางตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้ แตะไปตามลิงก์ผมนะครับ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับนี่บอกไว้ก่อนว่าถ้าชอบก็ลง ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องลงนะครับจะได้ไม่ต้องมามีปัญหาตามหลังนะครับ ก็มาตรงนี้นะครับ เข้ามาก็จะเห็นตรงนี้ ให้มาข้างล่างตรงนี้นะครับเราจะเห็นไฟล์อยู่ 2 ตัวนะครับแตะตัวแรกนะครับนี่แตะเข้าไปนะครับเราก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ ข้างล่างนี้นะครับเขาจะขึ้นอย่างนี้นะครับมือผมอาจจะไม่นิ่งเนาะนี่นะครับ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรดำเนินการต่อไปนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับเห็นไหมเขาจะขึ้นแบบนี้ ไฟล์อาจจะเป็นอันตรายนะครับ นี่ ตรงนี้เราจะลงหรือไม่ลงนะครับส่วนตัวผมก็ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็ให้เรากดออกไปก่อนนะครับ เราก็มาดาวน์โหลดไฟล์ตัวที่ 2 นะครับจิ้มเข้าไปนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับรอสักครู่นะครับ นี่ก็ดำเนินต่อไปนะครับนี่นะครับก็ดาวน์โหลดนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมซัมซุงเขาไม่ให้ตัวอัดหน้าจอมาเลยเนาะนะครับ ในเมื่อเราซื้อมือถือแบบราคาเกือบหมื่นนะครับ น่าจะให้มาเลยนะครับกี้ผมลืมดาวน์โหลดหรือเปล่าอ่ะไม่เป็นไรเนาะดาวน์โหลดอีกรอบก็ได้นะครับปึ๊บนี่เสร็จแล้วนะครับก็กดกลับนะครับทีนี้ให้เรากดออกไปเลยนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์ส่วนตัวเรานะครับไฟล์ส่วนตัวเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับปึ๊บนี่แล้วก็มาตรงนี้นะครับคำว่า APK ไฟล์การติดตั้งตรงนี้นะครับแสดงว่าผมโหลดไฟล์มา 2 ตัวเนาะตรงนี้เหมือนกันนะครับ เราก็กดไปนะครับ กดตัวนี้ นี่นะครับเราจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มาเปิดตรงนี้นะครับ ถ้าเครื่องไหนมาใหม่นะครับ จะเปิดตรงนี้นะครับ นะครับ ติดตั้งเลยนะครับ เสร็จนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะกดออกเนาะนะครับ แล้วก็มาไฟล์ตัวที่2ตัวนี้นะครับ นี่ติดตั้งนะครับ นะครับ รอสักครู่นะครับ อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวนี้มันเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ถ้าใครโหลดซ้ำกันนะครับ ก็กดออกนะครับ กดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ลูดจอลงมานะครับ คุณจะเห็นไอ้ตรงนี้นะครับ เห็นไหมสีส้มๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราแตะเข้าไปนะครับ แก้ไขปุ่มนะครับ เรามาหาดูว่าเอ้ยตัวอัดหน้าจอเราเข้ามาหรือยังนะครับ มาหาดูนะ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ มาแล้ว ใช้นิ้วนะครับ แตะแล้วก็ลากมันลงมานะครับ มาวาง เรียบร้อยนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นเนาะ นี่จะเห็นตัวอัดหน้าจอเราตรงนี้เห็นไหม นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมไม่ถนัดนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราจะใช้งานเนาะเราใช้มือนี่นะครับ แตะเข้าไปนะครับ นี่จิ้มแช่ไว้สักพักก็มาตรงนี้นะครับ มาเลือกคำว่า บันทึกเสียงตรงนี้นะครับ เห็นไหม ให้เรามาตรงนี้นะครับ เสียงระบบและไมโครโฟนนะครับ มาเปิดเวลาเราบันทึกนะครับ มันจะได้ยินเสียงเราเนาะเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดออกครับ ปึ๊บนะครับ เราก็ลูดจอลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อจะมาบันทึกนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ย มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ยินยอมนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ได้ยินผมพูดหรือเปล่าครับ กดหยุดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้วิดีโอนะครับ มันจะไปอยู่ที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วมาที่จัดเก็บภายในนะครับ จัดเก็บภายใน แล้วมาเลือกคำว่า DCIM นะครับ ปึ๊บ นี่ มันจะเห็นอยู่ตรงนี้หนึ่งรายการนะครับ เนี่ยวิดีโอเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ตัวอัดหน้าจอวิดีโอเราจะอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูนะครับ ว่ามีเสียงหรือเปล่า ยอมนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ ได้ยินผมพูดหรือเปล่าครับ นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้เนาะ เวลาเราบันทึกหน้าจอเสร็จแล้ววิดีโอมันก็จะมาอยู่นี่นะครับ ทีนี้วิธีย้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยาวแล้วนะครับ มือถือ iPhone มันร้อนแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ